โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับ Aurora Gold Live นะครับ ก็วันนี้วันที่ สามสิบ นะครับ มีนาคมนะฮะ วันนี้เอ่อเมื่อคืนราคาทองคำนะครับวันสองวันที่ผ่านมาราคาทองคำปรับตัวลงมาเยอะนะฮะ ลงมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็ก็เริ่มมีการ rebound กลับครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามประเด็นข่าวต่างๆนะครับ ทั้งเรื่องของยูเครนและอย่างอื่นด้วยนะครับ กับน้องแชมป์นะครับ น้องแชมป์ได้เลยครับ
ก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับผมก็ในวันที่ผ่านมาทองคำก็น่าจะผันผวนพอสมควรทีเดียวเพราะอะไรเพราะมันมีการเจรจากันนะครับระหว่างรัสเซียกับยูเครนอีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้เป็นครั้งที่เรียกว่าค่อนข้างใหญ่เลยก็แล้วกันเพราะมันเป็นการเอ่อเจรจาแบบเขาเรียกจะว่า
อืม
face to face ก็ไม่เชิงแต่มันเป็นการแบบเปิดกล้องให้เห็นกันอะ อ่าแล้วมันไปเปิดที่เอ่อตุรกี
อืม
<laughs> อ่าอันนี้ซึ่งเอ่อเมื่อคืนนี้เนี่ย มันมีผลออกมาว่าบรรยากาศมันเป็นไปในทางสันติภาพมากขึ้นเพราะทางฝั่งรัสเซียเนี่ยเขาบอกเขาจะทยอยถอนทหารออกมาจากไอ้รอบๆเอ่อเมืองหลวงของทางยูเครนนะครับกรุงเคียฟนั่นก็เลยทำให้เป็นสัญญาณว่าอ่ะสันติภาพกำลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่าอ่าฮะเพราะเขาบอกว่าเนี่ยจะถอนกำลังทหารเนี่ยค่อยๆ
อืม อืม
move ออกมาจากยูเครนละอ่าอันเนี้ยก็ต้องมาเฝ้าติดตามกันว่าข้อสรุปในวันนี้จะเป็นอย่างไรเพราะคนที่ตัดสินใจจริงๆเนี่ยเขายังไม่พูดอะไรเลยนั่นก็คือคุณปูตินอ่าเขาก็ยังไม่ออกมาเคลื่อนไหวอะไรนะครับแต่คนที่ตัวแทนไปเจรจาเนี่ยเขาบอกแล้วอ่ะเขาจะถอนทหารเออแต่มันก็มีเอ่อมีประเด็นแย้งขึ้นมานิดนึงนะจากฝั่งอเมริกาอีกแล้วนะก็ไม่รู้ว่าข่าวกรองฝ่ายลับเขาเยอะขนาดไหนนะเขาบอกว่าเอ้ยที่บอกว่าจะถอนอ่ะมันอาจจะเหมือนมันเหมือนครั้งที่แล้วแหละคือบอกว่าจะถอนแต่ก็ไม่ได้ถอนจริงอะไรทำนองนี้เออแต่เดี๋ยวเราก็
อืม อืม อืม
มาติดตามในวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับเขาเจรจากันสองวันก็คงต้องดูคุณปูตินนะครับว่าเขาจะเอายังไงแน่เพราะเนี้ยเพราะคุณปูตินเป็นคนที่แบบคนสุดท้ายที่จะตัดสินใจว่าจะถอนหรือจะยังไงต่อไปอ่าอันนี้ก็ต้องมาติดตามกันคืนนี้ครับ และอยากให้รู้ว่าถึงแม้ว่าสันติภาพจะเกิดขึ้นจริงนะถึงแม้คุณปูตินจะออกมาบอกว่าโอเคอ่าฉันไม่ทำอะไรแล้วฉันถอนทหารออกแต่ยูเครนต้องรับข้อตกลงอะไรบางอย่างแต่นั่นก็ทำให้ไม่ได้ทำให้ไอ้มาตรการไอ้คว่ำบาตรอ่ะเออหรือ sanction อ่ะของประเทศต่างๆเนี่ยโอ้โหเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ยที่มีต่อรัสเซียมันหายไปในทันทีเออดังนั้นบรรดาสินค้าต่างๆที่รัสเซียเคยส่งออกมาแล้วถูกแบบเหมือนถูก freeze เหมือนถูกแบบหยุดไปอ่ะเออมันก็คงกลับมาได้
อืม
ไม่ได้ในทันทีทันใดนะฮะเพราะมันก็ต้องมีแบบการขนส่งการผลิตอะไรอีกนะไหนจะของค้างสต็อกอ่ะที่ต้องแบบระบายออกมาอีกอ่าดังนั้นมันก็จะทำให้ไอราคา commodity อันนี้เป็นดัชนีราคาแบบสินค้าโภคภัณฑ์นะครับก็จะมีพวกน้ำมันแก๊สแล้วก็โลหะต่างๆที่เราต้องใช้กันนะนะโลหะอย่างนิกเกิลหรือแม้แต่พวกเอ่อ อะไรพวกข้าวสาลีอะไรต่างๆปุ๋ยก็อยู่ในนี้เหมือนกันอ่าซึ่งมันเป็นต้นทุน
อืมอืม
ในการผลิตสินค้าและแฝงอยู่ในค่าบริการด้วยเออดังนั้นอ่ะ
อืม
มันคงไม่หายไปในทันทีทันใดคือไอ้กราฟเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาประมาณเนี่ยหลังจากที่รัสเซียบุกยูเครนแล้วโดน sanction มันก็พุ่งปู๊ดขึ้นมาอันเนี้ยต่อต่อให้สันติภาพเกิดขึ้นจริงเออมันก็คงไม่แบบปุกลงมาทีเดียวอ่ะเพราะมันต้องใช้เวลานะฮะเพราะเชื่อว่าทางรัสเซียก็คงมีอะไรอ่ะเงื่อนไขอะไรที่ ให้เขาได้เปรียบอ่ะ <laughs> เออนั่นแหละแล้วอาจจะทำให้แบบ
อืม ใช่
บรรดาประเทศที่คว่ำบาตรเขาคงแบบอาจจะตั้งแง่กับไอ้ไอ้เงื่อนไขนี้ก็ได้นะฮะแต่ถ้ามันสงบอ่ะมันก็เป็นสัญญาณที่ดีขึ้นแล้วว่าไอ้กราฟเนี้ยมันน่าจะ
อืมอืม
drop ลงมาได้ครับ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเป็นราคาทองคำนะอยากให้ดูว่ามันพุ่งขึ้นมาตอนไหนมันมันพุ่งขึ้นมาเนี่ยประมาณ เอ่อปลายเดือนกุมภาอ่าถ้าใครจำได้ก็พอบุกปุ๊บก็ปุ้ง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 ขึ้นมาเลยตอนเนี้ยพอมีข่าวว่าจะเกิดสันติภาพก็โอเคกลับมาใกล้ๆที่เก่าแล้วดังนั้นถ้ามันเกิดจริงอ่ะมันก็อาจจะกลับมา sideway แถวแถวพันเก้าร้อยอีกครั้งหนึ่งก็ได้เออแล้วขอแถมว่าหลังจากหมดเดือนนี้ไปอ่ะ
อืม
คิว อี ของอเมริกาหยุดแล้วนะแล้วเขากำลังทยอยขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะเออดังนั้นทองคำน่าจะกลับไปตรงนี้ยากแล้วล่ะครับถ้า
อืม อืมอืม อืมอืมกินยากอืม
อ่าถ้ารัสเซียไม่จู่ๆแบบยิงนิวเคลียร์อีกลูกนึง <laughs> อ่านั่นก็อีกเรื่องนึง
อืม
อ่าตอนนี้มันเป็นไปในทางแบบสงบแล้วอ่าดังนั้นก็เป็นไปได้ที่ทองคำน่าจะ sideway แถวนี้อีกอีกครั้งครับ
อืม
โอเคกลับมาดูเงินบาทกันบ้างนะครับหลังจากที่โอ้โหเราเละเทะไปเลยนะอ่อนแบบไม่รู้จะเอาอะไรมาหนุนเศรษฐกิจแล้วอะก็ถ้าสันติภาพมันเกิดจริงก็เป็นไปได้ว่านักท่องเที่ยวจะกลับมาเที่ยวไทยอีกครั้งหนึ่งอ่านักท่องเที่ยวรัสเซียอาจจะกลับมาหรือย้ายประเทศมาเลยก็ได้อันนี้ก็ไม่แน่ใจอ่าแต่ที่แน่ๆถ้าสงครามสงบราคาพลังงานต่างๆมันก็น่าจะทยอยลดลงรวมไปถึงปุ๋ยต่างๆซึ่งมันเป็นวัตถุดิบเป็นต้นทุนในการผลิตสินค้าเกษตรของไทยเพื่อส่งออกอีกทอดหนึ่งนะมันก็น่าจะทำให้เงินบาทกลับมาแข็งค่าได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
อันนี้ก็ต้องมาติดตามกันคืนนี้แหละครับว่าสุดท้ายแล้วคุณปูตินก็จะพูดว่าอะไรฮะ
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นทองคำแท่งในประเทศนะอยากให้เห็นว่าโอ้โหขึ้นมาเยอะคือชุดที่มันขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาทั้งทองคำในตลาดโลกสปอตนะที่มันขึ้นมาด้วยแล้วก็เงินบาทที่มันอ่อนด้วยนะฮะมันก็เลยแบบเพิ่มมาแรงขนาดนี้ทีเนี้ยถ้าสงครามยุติอ่าทองคำในตลาดโลกมันก็น่าจะลดลงคือมันลดลงมาแล้วนะไอ้นี่คือลดลดตามตลาดโลกนะแต่เปิดว่าเงินบาทเรามันอ่อนมันก็เลย
อืมบาทอ่อน
<laughs> ค้ำไว้อยู่เออทีเนี้ยถ้าบาทเราค่อยๆแข็งขึ้นอ่ะมันก็เราอาจจะกลับมาแถวๆสามหมื่นบาทอีกครั้งก็ได้
อืม
อ่าดังนั้นใครมีทองคำอยู่ก็อ่าอาจจะยังไม่ต้องรีบร้อนที่จะเข้าซื้ออ่าแต่ถ้าขายอืมก็อาจจะขายส่วนหนึ่งก็แล้วกันนะ <laughs> ผมว่านะเออมันก็ยังไม่ใช่เออเวลาที่จะมันไม่ใช่แบบจุดที่ได้เปรียบที่เราจะขายแบบมากๆเหมือนก่อนหน้านี้แล้วอ่ะอ่าเพราะแบบเหตุการณ์ต่างๆมันเริ่มแบบไปในในทิศทางที่จะทำให้ทองลงแล้วอ่ะอ่าฮะ
อืมอืม
อืม โอเคสำหรับประเด็นข่าวในคืนนี้มันก็เอาจริงๆก็ไม่น่าติดตามเท่าข่าวที่เขาเจรจากันอยู่หรอกแต่ก็รู้ไว้มันก็ดีเหมือนกันอ่าอันนี้
อืม อืม
สำหรับคืนนี้นะครับก็มีการเอ่อเปลี่ยนแปลงจ้างงานนอกภาคเกษตรของ เอ ดี พี นะครับก็เขาคาดการณ์ว่าจะลดลงอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะลดลงกว่าที่คาดหรือลดลงต่ำกว่าที่คาดถ้ามันลดลงมากกว่าเนี่ยดอลลาร์ก็อาจจะอ่อนและอาจจะทำให้ทองคำขึ้นได้แต่ถ้ามันลดลงน้อยกว่าที่คาดอันเนี้ยดอลลาร์ก็อาจจะกลับมาแข็งแล้วทองคำก็อาจจะนิ่งๆไป นะส่วนไอ้ตัวเลข จี ดี พี อันนี้เป็นไตรมาสสี่ปีที่แล้วผมว่าไม่ค่อยมีใครสนใจแล้วล่ะเพราะรู้ว่ามันมันต่างจากเดือนที่ผ่านมาเยอะมากปัจจัยต่างๆนะ
อืม
อ่าแล้วก็วันศุกร์นี้เนี่ยก็การจ้างงานส่วนใหญ่เป็นการจ้างงานนะซึ่งเขาก็เก็งก็ว่าลดลงมาหมดแหละทีนี้ก็ต้องมาติดตามกันว่ามันจะลดมากกว่าที่คาดหรือน้อยกว่าที่คาดเออซึ่งมันจะไปส่งผลกับดอลลาร์อีกทีหนึ่งนะครับ
อืม อืม
โอเคครับประเด็นข่าวก็มีเท่านี้แหละครับ
ครับก็ครับก็ดูดูดูแล้วเนี่ยก็เอ่อช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นลบนะฮะนะครับราคาทองคำเนี่ยเพราะว่าเขาเขาเริ่มเขาเริ่มแบบหยุดละเขาเริ่มหยุดยิงกันละ
ครับ อืม ครับ
คือคือคือมันเริ่มปรับปลายแล้วเริ่มมีแนวโน้มที่เขาจะแบบคุยกันได้มากขึ้น
ครับ
เพราะว่ายึดไปเยอะแล้วอะมันก็แบบเออก็เลยแบบคุยพอคุยได้ละคราวนี้ เอ่อตอนนี้มันเลยมีประเด็นว่าประเด็นบวกนี่ก็เลยไม่ค่อยมีบ้างนะครับ
อ่าฮะ
พอมาเรามาดูนะเรามาดูกราฟเลยแล้วกันนะก็คือจะเห็นเนี่ยนะครับว่าราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลงนะช่วงสองวันที่ผ่านมาที่กราฟราย daily คือทิ้งสองวันเนี่ยก็ร่วมเกือบเกือบร้อยเหรียญเหมือนกันนะลงค่อนข้างเยอะนะนะครับคราวนี้อย่างที่บอกนะครับ
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะฮะเราคุยกันเยอะแล้วแหละนะฮะใกล้ๆแนวเนี้ยแนวรับนะครับ นะเห็นแปลว่าดีดเลยนะครับ มันแรงมันแรงนะมันดีดแรงและนี่ดีดเป็นแบบ คือรูปแบบแบบเป็น hammer เลยนะ
ครับ
ครับแบบเป็นแบบ hammer เลยนะครับ นะมันจะลงยากครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่เขาเบรกขึ้นไปนะครับเป็นจุดรับทุกอย่างเลยแนวเนี้ยตอนนี้ราคาทองคำมีแนวโน้มที่จะกลับเข้าไป
ครับ
sideway นะครับอาจจะกลับขึ้นไปเนี่ยได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เลยนะครับ เดี๋ยวผมมองกลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเขาเขายอมแล้วคือก็คือก็คือตอนนี้แต่ว่าข่าวเป็นลบอยู่นะครับก่อนหน้านี้ข่าวเป็นลบอยู่นะแต่ว่าถ้าดีดกลับคืนนี้ผมว่าอาจจะช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของการ
อืม
rebound มากกว่า
ครับ
แล้วก็เรื่องของ เอ่ออาจจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาที่พอจะ rebound บ้างนะหรือว่า
ครับ
จะมีเจรจากันเนี่ยเอ๊ะเขาเขาบอกไหมครับ exactly ไหมว่าว่าว่าเวลาไหนที่เขาจะคุยกัน
เอ่อคืนนี้ยังไม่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 มี exactly เออไม่มีไม่มีก็ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่แล้วเอาเอาจริงๆคนคนที่จะมาตัดสินนะคือคุณปูตินซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกมาพูดเมื่อไหร่อ่า
ยังไม่ไม่ไม่ confirm เนอะ อืม มาคุยหรือเปล่าก็ไม่รู้เออก็ค่อนข้างเดี๋ยวต้องต้องต้องติดตามข่าวเหมือนกัน
อ่า คืนนี้ครับ
ราคาผมคิดเมื่อราคาผมคิดว่า เบื้องต้นน่าจะ rebound แล้วแหละนะครับน่าจะ rebound กลับพอลงไปแนวรับหลักเลยนะครับแล้วก็ดึงกลับขึ้นมาอย่างน้อยเนี่ยต้องมีก็ผมคิดว่าคืนนี้แนวต้านเลยนะครับแนวต้านหลักก่อน
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะฮะแนวต้านตอนนี้มันก็เกือบสามสิบแล้วตอนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบละยี่สิบสี่ละ
ครับ
ครับน่าจะ rebound ขึ้นไปตัวนี้ แนวต้านใหญ่นะครับนี่แนวรับใหญ่แนวรับใหญ่อยู่ตรงนี้ถึงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นั่นเองนะครับ
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อย ทวนๆนะครับจะแนวนี้ก็ คือคือผมคิดว่ามันจะ sideway แหละช่วงเนี้ยคิดว่าคิดว่า
อืม
sideway นะฮะคิดว่าขึ้นลงขึ้นลงอยู่ในกรอบเนี่ยแหละ
ครับ
นะครับยัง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 ไม่น่าไปไหนเยอะแล้วแล้วก็ไม่ยังไม่คิดว่าจะขึ้นไปสูงๆมากได้แล้วด้วยนะครับตอนนี้เพราะว่า
ครับเพราะมันก็มีประเด็นการขึ้นดอกเบี้ยมากดไว้ฮะ
ใช่มันเริ่มกดแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มลด คิว อี เริ่มกดเพราะฉะนั้นในเชิง เรียกว่าของจริงอ่ะนะครับในเชิงที่เป็นนโยบายจริงในเชิงที่เป็นเงินจริงๆเลยอ่ะมันจะเริ่มถูกดึงกลับมานะครับเพราะฉะนั้นมันก็การที่ทองจะขึ้นเยอะๆเลยนะครับก็น่าจะรอแล้วล่ะผมคิดว่าน่าจะรอปัจจัยอื่นเพราะฉะนั้นตอนนี้
ครับ ครับ
รวมๆเลยผมว่าไซด์เวย์นะครับหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ
ครับ
ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับเนี่ยเนี่ยแนวรับแนวต้านประมาณเกือบเกือบร้อยเหรียญเนี่ยนะฮะน่าจะแกว่งรอบนี้แหละ โอเคครับถ้างั้นก็คืนนี้น่าจะน่าจะ rebound นะครับน่าจะ rebound ก่อนนะฮะ
ครับ
ถ้าจะขายผมคิดว่านะ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับจุดขาย
ครับ
ครับแต่แต่ถ้าเกิดมีการย่อลงมาจากข่าวหรืออะไรก็ตามก็ไม่น่าผมก็คิดว่าน่าจะยังหลุดยากนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ
ครับ
นะน่าจะ rebound กลับเช่นเดียวกัน โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับยังไงเดี๋ยวติดตามกันอีกทีนะครับสัปดาห์หน้านะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ